สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนไม่รู้ว่ามันเช้าไปไหมนะใครเห็นคลิปนี้กี่โมงคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อยและคลิปนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆนะคะ ไปรับเสื้อแจ็คเก็ตสีเขียวนะคะ บอกเลยว่าเขาแจกเพียงแค่ ห้าพัน ชิ้นเท่านั้นแต่ ห้าพัน ชิ้นก็สามารถทำง่ายภายใน ห้า นาทีเช่นกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าทำยังไงบ้างเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมซึ่งน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะน้องๆกับแบบแบบนี้พี่แป้งชมพาน้องๆไปรับของฟรีบ่อยมากๆครั้งที่แล้วก็จะเป็นสร้อยเพชรรูปสายฟ้าไง และเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วให้น้องกด skip ปุ่มสีม่วงนี้ได้เลยนะคะ มันจะบอกน้องๆอยู่ว่าตอนนี้สต็อกเหลือเท่าไหร่นะคะ บอกเลยว่าทำทันแน่นอนเพราะมันทำง่ายจริงๆค่ะ และเมื่อน้องๆเข้ามาให้กดปิดตรงนี้ได้เลย แล้วเดินตามพี่แป้งชมนะคะ เข้ามาที่เดิมของเรานะคะ เราจะบอกให้ดีเจนะคะ เปิดเพลงให้เราฟังตาม quest นั่นเองนะคะน้องๆเดินไปที่ดีเจก่อนได้เลยค่ะ จากนั้นกด E นะคะ แล้วก็เลือกเพลงแรกแล้วก็กดคำว่าคำขอได้เลย จากนั้นให้น้องเดินมาที่เวทีตรงนี้นะคะ เราจะมาเต้นกันสมมติว่าน้องๆเนี่ยเห็นว่าด้านซ้ายมือของน้องๆเนี่ยขึ้นเพลงแบบที่น้องๆเลือกเมื่อกี้นะคะ ให้จำชื่อเพลงไว้ด้วย น้องๆก็ทำการเต้นได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องรอเป็นชื่อเรานะที่เราขอไปเมื่อกี้ หากคนอื่นขอแล้วขึ้นมาก่อนเราเนี่ยเราสามารถเต้นได้นะคะ และน้องๆเนี่ยจะต้องเต้นตามจังหวะนะคะให้ตัวเองได้ดาวมากกว่าหนึ่งดาวเป็นต้นไปหนึ่งดาวก็ได้นะคะจะสองดาวสามดาวก็ได้แต่ต้องได้ดาวนั่นเอง เมื่อน้องๆเต้นเสร็จแล้วเนี่ยให้น้องๆนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปของพี่แป้งชมนะคะพี่แป้งเขียนว่าลงทะเบียนนะคะ เพราะเราจะต้องลงทะเบียนเพื่อรับของฟรีชิ้นนี้นั่นเอง เมื่อกดเข้าเว็บไซต์แล้วนะคะ ให้น้องๆนะคะ กดปุ่มสีม่วงตรงนี้นะคะ แล้วกดปุ่มสีเขียวได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เลื่อนลงมานะคะ ใน quest ที่สองเนี่ยน้องๆกดปุ่มที่พี่แป้งวงกลมตรงนี้ไว้นะคะ จากนั้นให้น้องกดคำว่า follow ได้เลยนะคะจนกว่ามันจะขึ้นคำว่า following จากนั้นให้น้องกลับมาที่หน้าลงทะเบียนเหมือนเดิมนะคะ เราจะไปที่ quest ที่สามกันให้น้องกดรูปบวกนะคะ รูปบวกตรงชื่อเพลงตรงนี้ที่พี่แป้งชมกด จากนั้นให้น้องเลื่อนลงมาด้านล่างกดปุ่มสีม่วงได้เลยค่ะ แล้วก็กดปุ่มสีขาวแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างแล้วกดปุ่มสีฟ้าอีกรอบนึง แล้วให้น้องเลื่อนลงมาล่างสุดกดคำว่าเคมนะคะรอจากสีฟ้ากลายเป็นสีเขียว แล้วให้น้องกดคำว่าเคมอีกทีนึง แล้วให้น้องๆเข้า map นะคะ กด ยู จี ซี ด้านซ้ายมือแล้วกดอ้างสิทธิ์นะคะ Buy item ศูนย์ Robux จะขึ้นมาน้องๆก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้ไปเลยจ้า